กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านวันนี้เองนะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน เพื่อที่จะได้ผมมีกำลังใจที่จะหาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่าน เพราะว่า เหรียญที่ผลิตน้อยๆนี้ยอมรับเลยว่าหายากจริงครับแทบจะหาไม่เจอแล้วครับท่านอีกอย่างหนึ่ง มันคงจะไปกับกองกระสาบใกล้จะหมดอยู่ลำบะลอยเลยครับท่านเพราะว่ากองกระสาบนี่ออกมาเก็บโดยตรงเลยนะครับท่านมีรถมาจริงๆครับ มีรถก็มาหาเก็บจริงๆจังเลยนะครับท่าน ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีออกมาเก็บกันตามตรงเลยนะครับนั่นแหละครับมันก็เลย ลำบากครับถ้าเราไม่มีมาก่อนหน้านั้นมันก็คงที่จะหาลำบากอยู่นะครับคนที่จะหาเจอได้นะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านในเหรียญนี้นะครับเป็นไงบ้างครับนี่ดูใกล้ไปเลยครับคมชัดเจ๋วไหม คงมีรอยขูดขีดปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่านดูครับนี่เห็นมีเห็นชัดเจนอยู่นะครับรอยขูดขีดรอยบุบรอยบี้ก็มีครับนิดๆหน่อยๆครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ก็พอสมบูรณ์พอสมควรนะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ที่มาวันนี้ครับโอ้ย รู้สึกว่าจะมีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับ เพราะการใช้ผ่านการใช้งานมาอย่างยับเยินทีเดียวครับท่านเลอะเทอะทีเดียวครับเยอะพอสมควรครับสำหรับ รอยบุบรอยบี้ครับอยู่ขอบมุมด้านนอกนะครับตรงกลางไม่มีนะครับท่านแต่ขอบมุมด้านนอกนี่เยอะพอสมควรนะครับรอยบุบรอยบี้นะครับท่านดูสิครับ โอเคไหม สุดยอดครับท่าน มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ด้านหลังครับชัดเจนนะครับท่าน ประเทศไทยครับ อักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาที่หนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน หรือสองห้าห้าหนึ่งนั่นเลยครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอาราเบียนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่น หกพัน สามร้อย หกสิบเหรียญนะครับท่านใช่หรือเปล่าครับทำไมมองไม่ชัดเนี่ย ไม่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน เมื่อกี้ผิดครับเลขหกเฉยเลยครับ ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ